เพราะฉะนั้นก็ เก้าโมงสิบแปด เก้าโมงยี่สิบพอดีเพราะฉะนั้น
ตัวต่อไป
เรามาดูที่หุ้นเด่นดีกว่า
หุ้นเด่นของเรานะครับในวันนี้
นะครับ ก็วันนี้เป็นกลุ่มอาหารแล้วก็เป็นตัวที่พี่ต่ายออกไปเปิดแล้วก็ปรับ กำไรปรับราคาเป้าหมายขึ้นอีกครั้งหนึ่งทนไม่ไหวนะฮะเพราะว่ามันดูจะดีกว่าที่คาดไว้ก็คือตัว
ครับ อืม
NSL นะที่เป็นหุ้นเด่นที่เราแนะนำมาตลอดอยู่แล้ว
ครับผม
นะครับ ก่อนหน้านี้เนี่ยพี่ต่ายคาดกำไร คิว หนึ่ง มาแล้วนะ
อืม
น่าจะประมาณสักร้อยนิดๆ
ใช่ครับคือว่า
แต่เหมือนพี่ต่ายบอกว่า
โอ้ มันอยู่
ดูแล้วอาจจะไม่พอ
ดี อืม
ก็เลยคาดใหม่อีกทีหนึ่งนะ NSL คาดการใหม่เนี่ยอยู่ที่หนึ่งร้อยสิบล้านนะครับโต แปดเปอร์เซ็นต์ คิว คิว โต สี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ year on year เข้าใจว่าของเดิมพี่ต่ายน่าจะทำประมาณ
สี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์
flat คิว คิว อ่ะ
ครับ
แต่นี้เนี่ยน่าจะโตได้ทั้ง
อัปขึ้นมาแล้วนะ
คิว คิว year year เลยทำ new high ต่อ
อา
นะครับเพราะว่าหนึ่งคือรายได้เนี่ยยังโตแรงรายได้เนี่ยคาดโต ยี่สิบสามเปอร์เซ็นต์ year on year นะฮะ แต่กำไรคาดโต สี่สิบห้า
อืม
แปลว่า margin เนี่ยยังคงทำได้ดีต่อนะครับ year on year นี่ไม่ต้องพูดถึงคือดีขึ้นเยอะส่วน
ดีแน่นอน ครับ
Q on Q เนี่ย ขยับขึ้นจาก สิบเก้าเนี่ยมาเป็น สิบเก้าจุดห้า นะในแง่ของ gross margin ที่เราคาดไว้นะเพราะฉะนั้นเนี่ย
ครับผม
คิว หนึ่ง new high ก็คือดีละ
ค่ะ
ดีกว่าที่เคยคาดด้วย ประเด็นที่สองก็คือ คิว สอง เนี่ย
จะดีต่อไหม
น่าจะ new high ต่อนะครับเพราะว่าเดือนเมษาเนี่ยโมเมนตัมยอดขายแซนด์วิชเนี่ยยังอยู่ที่ประมาณ
ดีต่อมา โอ้
แปดแสน ชิ้นต่อวันก็คือทำ new high ต่อเนื่องนะ แปดแสน ชิ้นต่อวันนะที่ เอ็นเอส
โอ
แอล ขายได้นะเซเว่นมีหมื่น
้ อืม
หมื่นห้าพันสาขาใช่ไหม
หมื่น สา ตกสาขา
แปดแสน ชิ้นนี่ สาขาหนึ่งต้องขายได้เฉลี่ยเนี่ยประมาณ ห้า ห้าชิ้น ห้าชิ้นกว่าๆ
อือ
ต่อสาขานะ
ก็ถือว่าน้อยนะ ถ้า ห้า ชิ้นน่ะ
เออเพราะฉะนั้นเนี่ยมันเป็นตัวเลขที่แบบ ดีมากนะอันนี้เฉลี่ยต่อสาขานะโอเคบางสาขาอาจจะขายได้
เออ
ไม่รู้ถึงไหมแต่บางสาขามันต้องมีแบบสาขาที่แบบสิบชิ้นยี่สิบชิ้นมีแน่นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ย
มี room น่ะสิ
คิว สอง คาดยังทำ new high ต่อ
อา
ในขณะที่บริษัทร่วมของเขาที่เคยเป็นแรงกดดันเนี่ย Bake a Wish เป็นเป็นหนึ่งอะไรอย่างเงี้ย กลับมา break even แล้ว
อา
เพราะฉะนั้นเนี่ยดีทั้งจากธุรกิจหลักของเดิมมันดีแล้วคือ เอส แอล เนี่ยแซนด์วิชเนี่ยไม่เคยมีปัญหาเลยแต่ก่อนหน้านี้เนี่ย
ครับ
สองสาม ไตรมาสก่อนที่มีปัญหาคือมีปัญหาที่บริษัทร่วมที่มัน contribute ขาดทุนมา
อืม
แต่เนี่ย บริษัทร่วมก็เรียกว่าไม่ได้กดดันละ
คืออืม ใช่ ทำกำไรแล้ว break even ขึ้นมา แล้วก็กลับมามีกำไรเพิ่มเติมเข้ามา
ใช่ ครับผม ดังนั้นเนี่ยพี่ต่ายก็เลยปรับประมาณการปี สองพันยี่สิบสี่ ถึง สองพันยี่สิบหก ขึ้นอีกปีละประมาณ หกถึงสิบเปอร์เซ็นต์
โอ้
ปี สองสี่ คาดกำไรโต สามสิบเปอร์เซ็นต์
สามสิบ
ปี สองห้า คาดโต สิบเจ็ด ปี สองหก คาดโต สิบหก เพราะฉะนั้นเนี่ยกลมๆ สาม ปีเฉลี่ยเนี่ยโต ยี่สิบกว่าเปอร์เซ็นต์
ครับ
นะครับ แล้วก็เลยปรับราคาเป้าหมายโดยปรับทั้งจากกำไรที่ขึ้นด้วยกับ Relate พี
ครับ Re-rate พี
อีขึ้นมาเป็น
อีขึ้นมาด้วย
ยี่สิบห้า เท่านะครับได้ราคาเป้าหมายใหม่จากเดิม สามสิบ เนี่ยขึ้นมาเป็น
สาม
สามสิบหก บาทนะครับสำหรับตัว NSL นะครับก็แนะนำซื้อเป็นหุ้นเด่นนะผมก็ลืมเปิดกราฟ โชว์เลยคือรายได้เนี่ยจะเห็นว่ามัน
<chuckles>
new high อยู่แล้วนะนี่
เออใช่ ถ้าดูกราฟนี่ชัดเจนเลยนะครับ
กำไรเนี่ยอาจจะมีบางไตรมาสที่มันมันไม่ได้ new high นะช่วงหลายหลายหลายไตรมาสที่ผ่านมาเพราะว่า margin มันลงไงแต่ทีเนี้ยพอสองไตรมาสหลัง
อืม
margin มันพรวดขึ้นมานะครับ
อืม
จากเดิม margin สิบแปดเนี่ย
ครับ มาเป็นสิบเก้าโอ้โฮ
เป็นสิบเก้าสิบเก้าจุดห้าเนี่ย
Margin นี่นี่ New High นะ Margin น่ะ
มันก็เลยทำให้กำไรอ่ะมัน new high ตาม
อืม
นะครับแล้วก็ทั้งปีก็อย่างที่เห็นกันนะครับสามปีข้างหน้ารายได้ค่าโตเฉลี่ยประมาณสัก สิบห้าถึงสิบหกเปอร์เซ็นต์
อืม
กำไรค่าโตเฉลี่ยประมาณปีละยี่สิบกว่าเปอร์เซ็นต์นะครับ
ยี่สิบ โตมากกว่าเพราะ Margin
อืม
อืม
ก็แข็งแกร่งมากนะครับกำไรก็
ครับ
new high ต่อเนื่องทุกปีนะฮะก็แนะนำซื้อนะเป็นหุ้นเด่นวันนี้นะครับราคาเป้าหมายอยู่ที่สามสิบหกบาทเป็นเป้าใหม่นะครับส่วนกราฟเนี่ยจะเห็นว่า
โอ้โฮ
ตั้งแต่เราแนะนำมาช่วงเดือนกุมภา
ขึ้นมาตลอด
ลงน้อยมากนะครับแล้วก็ขึ้นสวนตลาดมานี่ตอนนี้กำลังจ่อเอ่อที่แนวต้านหลักนะฮะ เบรกเส้นกด downtrend เส้นนี้ไปแล้วนะขออนุญาตลบทิ้งจะมีแนวต้านที่โซน ยี่สิบห้าจุดสองห้า และ high เดิมที่ ยี่สิบหกจุดสองห้า มีโอกาสขึ้นไป test โอเค indicator อาจจะสูงแหละเพราะฉะนั้นอาจจะมีขึ้นไป test แล้วอาจจะไม่ผ่านรอบแรกก็เป็นไปได้
เป็นไปได้ครับ
แต่อย่างน้อยๆน่าจะมีจังหวะขึ้นไป test ได้แล้วก็ถ้าย่อลงมาก็เป็นจังหวะในการซื้ออยู่ดีสำหรับตัว
อืม
NSL นะครับเป้าสามสิบหกบาทนะเป้าใหม่ของเรานะครับอัปเกรดขึ้นมาเรียบร้อย
เป้าใหม่